สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิว
หนังสือคุกกี้รัน
ใช่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือคุกกี้รันตอน
ผจญภัยในโตเกียว
โอ้โห คือบอกเลยนะ เล่มเนี้ยเราเคยอ่านทั้งคู่แล้วนะคะ
อืม
เป็นคุกกี้รันเล่มเดียวที่ไข่มุกเคยอ่าน ปกติไข่มุกจะไม่อ่านหนังสือคุกกี้รันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้องฮาชิอ่าน
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นเล่มเดียวที่ไข่มุกอ่าน เพราะว่าวันนั้นว่างๆนะคะ ก็เลยอ่านก็อ่านจบ จบทั้งเล่มเลยนะคะ สนุกมากเล่มนี้ ยืนยันจากทั้งสองคนเลยอ่ะเล่มนี้เล่าให้เพื่อนๆฟังซิว่าความสนุกมันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม ก็คือว่ามันมีเอิ่มคุกกี้ทุกคนเนี่ยต้องไปตามหานักรบคนสุดท้าย แล้วก็มีอุปสรรคมากมาย
อืม
แล้วก็เหมือนว่าเพื่อนหายไปไหนสักคนนี่แหละ เหมือนว่าแบบโดนปีศาจอะไรอย่างนี้
คือมันคือเล่มนี้นะ มันเกี่ยวกับปีศาจแล้วตอนสุดท้ายเขาทิ้ง
อืม อืม
ทิ้งแบบทิ้งปมในใจเรามากเลยอะทุกคน
อืม
คือ
เยี่ยมจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ตอนสุดท้ายอะทุกคนเนี่ย เหมือนปีศาจแมวกำลังจะฆ่าคุกกี้แล้ว แต่มันก็กำลังกระโดดเห็นไหมภาพสุดท้ายที่เขาโชว์
อืม
กำลังกระโดดอย่างนี้
อืม
แล้วอยู่ดีๆ
ก็หายไปเลย
ก็ตัดไปเลย แบบตัด ตัดแล้วก็คือจบเล่มเลย
อืม
แล้วเราก็แบบ โอ้โห อยาก
ขัดใจแบบ
ขัดใจอยากอ่านเล่มต่อไปมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน
โอ้เขาทำได้ดีมากเลยเนาะ
มันเห็นไหมคะ นี่นะคะ คือเราขัดใจแล้วเราอยากอ่านต่อมาก แต่มันจบแล้วนะคะ ก็คือมันสนุกนะเล่มนี้นะคะ ทิ้ง ทิ้งท้ายไว้แบบว่าดีมากนะคะ แล้วก็มีความน่าตื่นเต้น เล่มนี้นะบอกเลยตื่นเต้นมาก อ่านแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ผจญภัยจริงๆเลย
อืม
นะคะ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ปีศาจ เกี่ยวกับ
อืม
สปายที่ส่งมาอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับ
สืบ
เออ นักสืบต่างๆ มีเยอะมากอันนี้เล่มนี้เนาะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ประโยชน์คืออะไรคะพันชิ
ประโยชน์ก็คือเราเวลาเราเอิ่มไปโตเกียวเนี่ย เราจะได้เรียนรู้ว่า เอิ่มไอเนี่ยมันเป็นสถานที่ไปอย่างนี้อย่างนี้
คือมันเกี่ยวกับวัฒนธรรมใช่ไหม
อืม ใช่วัฒนธรรม
เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีของญี่ปุ่น อย่างนี้ดีกว่านะคะ
อืม
เพราะว่ามันจะบอก อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูดีกว่า มันจะเป็นความรู้นะทุกคนนะ ไข่มุกเปิดหาหน้าที่มันมีความรู้ นี่อย่างนี้ เห็นไหมคะ เขาจะเขียนข้างท้ายตรงนี้เห็นไหมคะทุกท่านตรงนี้นะ
อืมแล้วเขาก็จะบอกว่าถูกต้องหรือว่าผิด
ไม่รู้ว่า ใช่ เขาจะเขียนว่าใช่ถูกหรือว่าผิดนะคะวัฒนธรรมเป็นยังไงนะคะ
อืม
มีที่ไหนบ้างอะไรแบบนี้ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคน อ่า เขาเรียกอะไร ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ซึ่งมีเกือบทุกหน้าเลยนะเพื่อนๆ
เขาก็จะถามเอ้ยเขาไม่ได้ถามสิเขาก็จะแบบเขียนผิดๆแล้วถ้าเขาแล้วก็เขาเขาจะเฉลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องนะคะ โอเคแล้วเล่มนี้เนี่ย
อืม
แบบว่าควรซื้อไหม
ควรเพราะว่ามันมันทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์
อืม
แล้วก็สนุกแล้วก็ฮา
มันฮาด้วยใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้เล่มนี้คือฮาด้วย
อืม
แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สนุกนะเล่มนี้ ไข่มุกรับประกันได้ว่ามีความสนุกนะคะ
อืม
สนุกทุกตอนและมีความตื่นเต้น ไม่ใช่อ่านแล้วเฉยๆนะทุกคน ตื่นเต้นมาก ไอ้ทุกหน้าที่แบบว่า คือเหมือนมันจะหลงกลปีศาจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อืม อืม
เออ คือแบบว่าเรามันมีความรู้ทุกหน้าด้วย ซึ่งไข่มุกก็อ่านนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นเกร็ดความรู้ดีกว่าอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
โอเคนะคะ สรุปเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะ มีความตื่นเต้นมากนะคะ หนังสือเล่มนี้มีความตื่นเต้นมากแล้วก็
อืม และเก็บความรู้เยอะมาก
และมีเกร็ดความรู้เยอะมากใช่ไหมชิ
อืมใช่
มีเกร็ดความรู้เกือบทุกหน้า ทุกหน้าเลยนะคะ เกือบทุกหน้าเลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะ เล็งหนังสือเล่มนี้ไว้อยู่ก็ อ่า หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด ให้พวกเราด้วยนะคะ
subscribe
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ